เราก็ได้เห็นถึงการจัดการและระบบเตือนภัยของญี่ปุ่น ซึ่งก็ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกว่าเป็นต้นแบบในการรับมือกับภัยพิบัติครับ ผู้เชี่ยวชาญระบุว่ามีความรวดเร็วในการส่งข้อมูลไปถึงประชาชน ขณะที่คนไทยในญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่ในใกล้พื้นที่ประสบภัยก็ส่งเสียงสะท้อนถึงระบบดังกล่าวเช่นเดียวกันนะครับ คุณธรณินทร์เทพวงศ์ติดตามเรื่องนี้
เสียงของผู้ประกาศข่าวทางโทรทัศน์ เตือนประชาชนให้รีบอพยพไปยังที่ปลอดภัย ด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง หนึ่งในการแจ้งเตือนในญี่ปุ่นเมื่อเกิดภัยพิบัติ อย่างเช่นกรณีแผ่นดินไหวในภูมิภาคชูบุ ซึ่งมีการประกาศเตือนภัยคลื่นสึนามิที่อาจสูงถึง ห้า เมตรในบางพื้นที่
沿岸部の方は直ちに高台など安全な場所へ避難してください。気象庁。
นอกจากนี้การประกาศผ่านหอกระจายข่าว เป็นอีกวิธีที่นำมาสื่อสารให้คนในพื้นที่รับรู้ถึงสถานการณ์และเตรียมตัวโดยเร็วที่สุด คนไทยที่ทำงานอยู่ในจังหวัดโทยามะ ซึ่งอยู่ใกล้กับจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหว แสดงข้อความทางโทรศัพท์มือถือ ที่ระบุการแจ้งเตือนตั้งแต่การไหวรุนแรงครั้งแรก และสะท้อนว่ามีการอธิบายจุดอพยพประจำพื้นที่ เป็นข้อมูลพื้นฐานหากเกิดภัยพิบัติ
คือที่ญี่ปุ่นนะคะเขาจะมีแบบว่า คือถึงเราจะไม่มีซิมของญี่ปุ่นนะคะเขาก็จะเป็นแจ้งเตือนเข้ามาเหมือนกัน อะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราเออรู้สึกอุ่นใจว่าเออไม่ได้ถูกแบบว่าเหมือนทอดทิ้งนะอะไรเงี้ยคือได้รู้ข้อมูลเหมือนคนญี่ปุ่นเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะการเตรียมตัวก็คือส่วนใหญ่ถ้าเกิดมาทำงานที่นี่หรือว่ามาเรียนที่เนี่ยเขาก็จะสอนอยู่แล้วว่าเออถ้าเกิดอยู่อยู่ตรงเนี้ยคุณจะมีจุดอพยพตรงไหนบ้างอะไรแบบเนี้ยค่ะก็ทำให้เราอุ่นใจขึ้นในการใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่นค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าญี่ปุ่นมีระบบการตรวจวัดแรงสั่นสะเทือนอัตโนมัติ และสามารถส่งต่อข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว เนื่องจากมีพื้นที่เสี่ยงที่สามารถเกิดสึนามิได้ภายใน สาม นาที ทำให้การพยากรณ์หรือการคาดการณ์ความรุนแรงถูกส่งถึงประชาชนเป็นลำดับแรกๆ ก่อนที่จะประเมินสถานการณ์และส่งรายละเอียดอีกครั้ง
อี ดับเบิลยู เนี่ยครับพอจับสัญญาณได้ปั๊บนะครับมันจะส่งข้อมูลนะครับแล้วก็มีการแจ้งเตือนในทันทีใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีครึ่งถึงสองนาทีนะครับก็จะสามารถแจ้งเตือนได้แล้วนะครับมีการแจ้งชินโดะไปแล้วในช่วงไม่เกินสองนาทีแรกนะครับแล้วข้อมูลต่อๆมาจะทยอยทยอยปล่อยออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการคาดการณ์ความสูงของสึนามิการคาดการณ์เวลาถึงฝั่งของสึนามิ การคาดการณ์ เวลาถึงฝั่งแต่ละพื้นที่เฉพาะเจาะจงของแต่ละพื้นที่ไปนะครับ
การแจ้งเตือนถูกเผยแพร่ในหลายช่องทาง เช่นเว็บไซต์ของสำนักงานอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่น ซึ่งรายงานแผ่นดินไหวทุกครั้งที่มีแรงสั่นสะเทือน การขึ้นข้อมูลบนหน้าจอโทรทัศน์ แสดงแผนที่ประเทศญี่ปุ่น ระบุพื้นที่เสี่ยงสึนามิตามระดับความรุนแรง หากเกิดภัยพิบัติระดับสูงตามระบบชินโดะของญี่ปุ่น หรือระดับเจ็ด เช่นในครั้งล่าสุด สถานีโทรทัศน์จะตัดเข้ารายงานด่วนทันที หรือการส่งข้อความทางโทรศัพท์มือถือไปยังทุกคนที่อยู่ในพื้นที่ รวมถึงชาวต่างชาติที่เปิดใช้งานเครือข่ายข้ามประเทศ ขณะที่การเดินรถโดยรถไฟชินคังเซ็น เมื่อมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้น ระบบเดินรถจะหยุดทันทีเพื่อความปลอดภัย และนำผู้โดยสารออกจากตัวขบวน การจัดการเพื่อรับมือกับภัยธรรมชาติของญี่ปุ่น สะท้อนถึงการปรับใช้ในประเทศไทย ซึ่งผู้ที่อยู่ในเหตุแผ่นดินไหวในภูมิภาคชูบุกล่าวว่า จะเป็นประโยชน์ทั้งสำหรับคนไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติ ด้านผู้เชี่ยวชาญประเมินว่าการวิเคราะห์ข้อมูลก่อนแจ้งประชาชน เป็นวิธีการที่เหมาะสมกับบริบทของประเทศ
ประเทศไทยเนี่ยต้องบอกว่าเราไม่ได้มีโอกาสความเสี่ยงรุนแรงเท่ากับประเทศญี่ปุ่น ดังนั้นการที่จะมีสัญญาณเตือนภัยที่มี เจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยวิเคราะห์อีก step หนึ่งนะครับก่อนที่จะปล่อยสัญญาณก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีก็ได้ เพราะว่าถ้ามีการปล่อย false alarm บ่อยๆ แน่นอนความตระหนกความตระหนักของประชาชนชาวไทยอาจจะน้อยลงก็ได้นะครับ ถ้าได้รับสัญญาณแล้วไม่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเลยบ่อยๆนะครับ
ก็อยากให้เมืองไทยมีระบบเตือนแบบเป็น emergency แบบนี้แบบเหมือนกันนะคะเพราะว่า คือ เรารู้สึกอุ่นใจอะค่ะคือถึงเราเป็นต่างชาติเราแบบบางคนอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้ภาษาญี่ปุ่นแต่เขาก็มีภาษาอังกฤษด้วยอะไรเงี้ย เออทำให้เรารู้สึกแบบเออมาอยู่ประเทศนี้แล้วมันดีจังเลยอะไรเงี้ย ถ้าเกิดถ้าเกิดไทยเออในเราในฐานะคนไทยก็อยากให้ที่ไทยมีแบบนี้เหมือนกันการแจ้งเตือนผ่านโทรศัพท์มันมีภาษาอังกฤษด้วยมีภาษาไทยด้วยหรือมีภาษาอื่นๆด้วยไงคะมันก็ จะช่วยให้คนต่างชาติที่อาศัยอยู่ในไทยเนี่ยรู้สึกเอออุ่นใจมากขึ้นและคนไทยเองด้วยก็อุ่นใจเหมือนกันค่ะ
การเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นในทุกปี ผู้เชี่ยวชาญให้ข้อมูลว่าหน่วยงานของญี่ปุ่นยังคงพัฒนาระบบแจ้งเตือนภัยพิบัติอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีประสิทธิภาพและความแม่นยำ ซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญให้กับประชาชนตั้งรับภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้อย่างปลอดภัย ธรณินทร์เทพวงศ์ ไทย PBS รายงาน